คลิปกันถ่ายคลิปเรื่องแปลกๆ
ขอมองเห็นหน้าพี่เต็มไปเต็มๆพี่
ฮะ ในกลับด้านนี้กลับกลับทาง
ไป ไปสามสองหนึ่ง เป็นไงจะถ่ายหน้าพี่เต็ม
ผิดทางผิดทาง โอเค เริ่ม
เราจะมาเล่าเรื่องที่ตอนนี้นะคะเรา
โอ้โหตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์
จะจะถ่ายรูปบริษัทที่ทำงานรวมถึง
ที่ ไม่เคย ลงคลิปทางนั้น
ถ่ายตรงนี้ได้แล้ว
โอ้โห หลอนมากครับ โอเค
เรากำลังจะ หนีกล้องเพื่อนนะคะ
โอ้ยหยุด
นี่เอาดีดีกล้องเพื่อนนะคะ
ไม่
นี่คือกล้องเพื่อนนะคะ
เล่น ไม่เล่นข้ามไว้อย่างนี้นะ
โอ้ย
นี่คือกล้องเพื่อนนะคะ
โห
เราจะหลบกล้องเพื่อน
มันเก่ามากครับมีรถอยู่ด้วย
แค่เธอไม่ยอมเอาดี
น่ากลัวมากครับตรงนี้ก็เคยมีประสบการณ์
วิวเต็มเริ่มยังค่ะ
เริ่มแล้วทำของหาย
คือเริ่มเล่าเลยเหรอ
ใช่ ตรงนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้
เคยเจอตัวเงินตัวทอง
โอเคฉันคนวิ่งหนีแล้วนะ
กัน เจอเคยเจอตัวเงินตัวทองตรงนี้
ทุกคน
โอเคเดี๋ยว
มีคนดูแน่
เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
โอเคต่อต่อต่อ จะไปตรงนู้นกัน
ตรงลงรถกับตรงนู้นนี่ไปเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
โหเดี๋ยววาร์ปมา
เพราะมันจะผ่านเรา และนี่คือน้องสาวเรานะคะ
เออ
ถ่ายรถตรงนี้
ฮะมันมาที่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย
ฮะที่เดียวนี่หว่า ตัดต่อกับเรื่องล้วน
มันแบบมันจริงมากอะมัน โอ้ my god เราคือเราจะอยู่กัน
นะคะหลบรถไปค่ะ
บริษัทแรก
เฮียกับโคตรเฮียอะครับ
แม่
โอเค
และที่ตอนนี้นะคะเรากำลัง
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
อันไม่เสียงคนอื่นจริงนะคะเพราะว่า
my god
ตอนนี้เรารวมกลุ่มกันแล้วก็ อยู่ที่นี่นะคะเพราะเรากำลัง
โอ้ นี่นี่โคตรปั่นป่วนเลยครับ
เย้ฉันฉันใช้วิดีโอเรียบร้อยหน้าเพียงเต็มด้วย
ดิมดิมดิม
ตรงนี้นะคะ
ดิมไปนี่กัน ไปไปไปทำไปทำนี่ถ่ายคลิปดิ
เจ้าของไปนะเต็มร้อยไม่ไม่ไม่ ไม่ขอดูก็
โอเค ดีถ่ายคลิปด้วยนะ โอ้โห
เอ้ยน้ำตกค่ะ นี่นะคะน้ำตกค่ะ
น้ำตกบ้า
ไม่ทุกคน ทุกคนเราต้องมาสรุปสรุปเรื่องพร้อมกัน เราจะไปเราจะไปอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งแล้วเราก็จะมาไปด้วยกัน ตอนนี้เราไปกัน คือเราจะ
โอ้คลิปล่าท้าผีครั้งนี้มีคนมาถ่ายเยอะมากครับ บอกให้เลย ห้องนั้นมันเคยเป็นห้องอะไรสักอย่างเลย ล้างกันนะ ก็มีตู้เย็นใสๆตลอดด้วย ตรงนี้สิ ถ่ายคลิปกับตู้เย็น บ้า บอ ที่สุดเลย
มันมีคนเข้าไปนะคะเฮ้ย เสียงอะไรไปฝั่งนู้นไปไป
โอ้โห
ไป ไปฝั่งนู้น ตรงนี้นะคะเราเจอ เราเจอเอิมผู้หญิงยืนอยู่นี้นะคะตอนเรา
โหเจอพี่ นี่เยอะมากเลยอ่ะ
บ้านนะคะตอนตอนนี้นะคะ
ทุกอย่างเต็มไปหมด
แต่ตอนนี้เราจะ
ดอกเก๋ๆ
เรากำลังจะ
ที่ถ่ายคลิปคือ บริษัท เอ็น วาย เอ็น วาย Lab
เขาว่า เอ็ม วาย แบบ ดีเบเบ้ก็ลง ใช่ค่ะ แล้วก็
เจอ ป้ายผมป้ายของป้าย
ตอนนี้ เรา
อย่างนี้นะครับว่าอ่านว่าอะไรอ่านเดี๋ยวผมหยิบให้กันนะ
เราก็จะไปไหน
โอเคธนาคารหมู่บ้านชุมชนสองล้านโอเคเข้าใจเลย
นี่คือชุมชนนะคะ คนบ้ายูทูบเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห
อย่าเปิดค้างไว้ค่ะ
คนอย่างเยอะ
ต้องชอบคุณ
อุ้ยดู
เจอคนเป็นหมานะคะ นี่นะคะ ฝนตกไม่น่าจะคือนี่นะคะแล้วก็กำลังจะ เดินไป
ขยับกล้อง นั่นมันจะบอกให้นะเบื้องหลังที่เบื้องอย่างที่กล้องมันสั่น มันมันมาจากไหนมันมาจาก มือของคนถ่ายนี่แหละ ตรงนี้เคยมีศาลเจ้า อย่าลบหลู่
แล้วตอนนี้เรากำลัง
ตรงนี้ อาถรรพ์มากครับ ตัวนี้เคยเจอตัวเงินตัวทอง เข้าไปได้ ตัวนี้ เบเบตกก็มีอ่ะ ตรงลงรถฝั่งนู้นนะ เคยเจองู งูตัวบักเอ็กเลยมั้ง เอาเงี้ยเคยเจอเสียงปริศนาแล้วก็ผู้หญิงปริศนาไป
พาทุกคนไป
พตาหายไปเลย
ดูพื้นที่ที่น่ากลัวที่สุดนะคะ
ตรงนั้น โอ้โห
ที่นะคะเราจะตามเพื่อนไป เดี๋ยวเราจะ
โหโคตรน่ากลัวเลย ตรงนี้ไม่กล้าอธิบายเลยน่ากลัว คือมันแบบ เคยเป็นที่รกร้างโคตรโคตรโคตรรกร้างเลยนะ ที่สวยงามมาก่อนแหละ
แล้วลูกคนชัดด้วยแล้วก็
เอาล่ะ เดี๋ยว อีปิจี
นี่นะคะตรงนี้คือสถานที่ของส่งค่ะ ตรงนี้เลย
ทุกช่องที่มาถ่ายด้วยในวันนี้ เป็นช่องหน้าใหม่ไฟแรง เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่หน้าใหม่ไฟแรงสิหน้าใหม่ไฟน้อยดิม หน้าใหม่ไฟอย่างน้อย
ถ่ายคลิปลง ยูทูบ ค่ะ ได้ค่ะ
เซ็นเซอร์ทะเบียนรถเซ็นเซอร์ทะเบียนรถจ้า เอาไปที่ไหนต่อดีอะ เฮ้ยหลอได้ไง
เสร็จยัง
โอ้โหหนูอะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะอัดคลิปเสร็จยังคลิปนี้ยาวมาก
Hello hello hello
นี่นะคะเป็นนกค่ะ
ตะเก๋มองครับ โอ้ยนกจกนกคุมหลีบินข้ามใบเตยจริงๆครับโอ้เรื่องจริงครับนกคุมหลีบินข้ามใบเตย มาไปเดี๋ยวได้ แม่ stop ยังงู ต้องมีรูมันใหญ่มากใช่ไหม อันนี้มันอาจจะมีอะไรบ้าง โอเค วันนี้เวลาสี่โมงห้าสิบเอ็ดนะครับ รีบผมอัดก็อันนี้มากครับ
เอส แอนด์ พี นะคะ ชื่อช่อง เอส แอนด์ พี พี่ลงเต็ม stop ไปโปรโมทอะไร
ก่อนนะยังไม่ต้องหยุด stop ไปก่อน
โปรโมทอะไรแล้วเราก็จะ stop แล้วเราก็จะไป เห็นอยู่ข้างในแล้วเราก็ รีวิวช่องบอกว่าช่องที่เราจะเห็นยากที่เรารับได้ เต็ม คนไทย
ฮ่า
มาเร็วๆ มาเร็วเสร็จยัง
ที่ผ่านมาที่คุณเห็นแต่ระดับตัดการตัดต่อนั้นผมเป็นคนตัดต่อกับมือ
เสร็จยังเสร็จยัง ทุกคน
จังเร็วๆ stop ไปก่อน stop ไปก่อน
มานี่
โอ้โห
ตอนเรามีผิดแผนนะทุกคน
กล้องไปบินเฉย
ตรงเนี้ย
ไม่มีแสงว่ะ
เราจะมานั่งตรงเนี้ย
โอ้
แล้วเหมือนตรงนี้ไม่มีแสงเรา
ไม่มีแสง เดี๋ยวเราจะเข้าไป
คือเราต้องใช้แสงเลย
ใช้แสงด้วยเนาะ
ถ้าคนนี้นะคะ